สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆแฟนคลับนะคะในช่องของครู Puli ทุกคนนะคะ วันนี้ครู Puli ก็จะมา เล่าแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆนะคะ ในเรื่องของการสร้างสัมพันธภาพ สัมพันธภาพในการมีช่อง TikTok ของเรานะคะ การมีช่อง TikTok ของเรา สัมพันธภาพคืออะไร สายสัมพันธ์คืออะไรกัลยาณมิตรคืออะไรเขาเรียกว่า connection คืออะไร อันนี้มันเป็นคำที่เชื่อมโยงกันทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อนๆที่มีผู้ติดตามครบ 1,000 แล้วนะคะ ผู้ติดตามที่ครบ 1,000 แล้วเราก็รู้มาแล้วนะคะ จากที่ครู Puli ทำคลิปก่อนหน้านี้มาเรื่อยๆว่าสามารถทำอะไรได้บ้าง เกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วเราจะมีรายได้อย่างไรบ้าง อันนั้นในคลิปวิดีโอที่ผ่านมาได้พูดไปหมดแล้วนะคะ แต่ทีนี้วันนี้จะพูดถึงการมีสัมพันธภาพนะคะ สัมพันธภาพกัลยาณมิตร connection นะคะ แล้วก็เรื่องของสายสัมพันธ์ออนไลน์ในช่อง TikTok นะคะครู Puli จะบอกว่าเมื่อเรามีผู้ติดตามครบ 1,000 แล้ว เราจะนิ่งนอนใจไม่ได้นะ เราจะทำตัวหยิ่งไม่ได้ <laughs> เราจะบอกว่าฉันมีตัวตนแล้วฉันอันนี้แล้วฉันไม่ง้อใครแล้วแบบนี้ไม่ได้ เป็นความคิดที่ ยังไม่ถูกต้องนะคะ เพราะนั้นถึงแม้ว่าเราจะมีผู้ติดตามครบ 1,000 แล้ว สิ่งที่เราจะต้องทำต่อมานะคะ ก็คือในเรื่องของการสร้างสัมพันธภาพกับในแต่ละช่อง เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาที่เพื่อนๆไลฟ์สดนะเพื่อนๆจะรู้ว่าอะไรนะ ภาษาบ้านเราเรียกว่าเวรกรรมมีจริง <laughs> หนึ่งเราเคยไปให้ของขวัญช่องอื่นไหมสองเราเคยไปพูดทักทายกดหัวใจให้เขาไหมนะคะ ไม่ใช่ว่าพอมีเพื่อนผู้ติดตามครบ 1,000 แล้วเราอยู่เป็นตัวของตัวเองแบบนี้ไม่ไปสุงสิงกับใครไม่ไปดูช่องไหนเลย อันนี้มันไม่ถูกต้องในระยะยาว เพราะว่าเราไม่ได้มีช่อง TikTok วันสองวันสำหรับคนที่ทำเพื่อมีรายได้นะคะ เป็นอยู่ระยะยาว นะคะ แล้วก็เป็น งานออนไลน์ที่เราจะใช้ช่องนี้อยู่ไปในระยะยาวอีกนาน เพราะฉะนั้นแล้วถึงจะมีเพื่อนผู้ติดตามครบ 1,000 แล้ว เราก็จะหยิ่งไม่ได้จะอยู่ตัวคนเดียวไม่ได้ เราต้องไปดูช่องนั้นช่องนี้เขาไลฟ์นะคะ อย่างเมื่อวานมีเพื่อนที่เข้ามาก็เรียกว่าไปล่อช่องอื่นก่อนนะคะคำว่าไปล่อช่องอื่นก็คือไป มีสัมพันธภาพกับช่องอื่นๆนะคะช่องเล็กช่องใหญ่นะคะไม่ได้จำกัด เพราะว่าช่องเล็กบางทีถึงเวลาที่เราไลฟ์เผื่อเขาเข้ามาอ้าวคนนี้เคยไปป๊อปพิตตี้เนี่ยพี่ป๊อปเคยไปให้ของรางวัลไปทักทายเรานี่นะเขากดหัวใจสวัสดีค่ะเลย มันก็จะเป็นความสัมพันธ์ระยะยาวนะคะ แล้วเวลาเราไลฟ์เราก็ไม่ต้องคาดหวังว่าเขาเข้ามาแล้วเขาจะต้องให้ของรางวัลเราทุกครั้งนะแค่เขาเข้ามาทักทายหรือกดหัวใจหน้าจอให้เราก็ดีแล้วนะคะ เราก็ต้องขอบคุณเขานะคะ เราไม่ต้องไปคาดหวังว่าทุกครั้งที่เข้ามาต้องมีของรางวัลนะคะเพราะว่าทุกคนมีภาระเรื่องค่าใช้จ่ายนะมีเหตุความจำเป็นที่แตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราครบ 1,000 แล้วผู้ติดตามนะคะครบแล้วเนี่ยเราก็จะอยู่เฉยๆไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราต้องไปสร้างสัมพันธ์เพราะว่าต่อไปอ่ะเราจะเป็นเรื่องของการไลฟ์แล้ว ช่องของเราก็จะต้องไลฟ์สดรับของรางวัลนะคะ สร้างสัมพันธภาพเพิ่มผู้ติดตามเพราะถ้าเราไม่เคยไปดูช่องอื่นๆเลย เขาไม่เคยรู้จักเราเลย เขาก็จะเลื่อนผ่านเลื่อนผ่านนะคะเขาก็จะเลื่อนผ่านไป ก็เหมือนกับเพื่อนในชีวิตประจำวันข้างๆบ้าน เราเคยทำอาหารแล้วแบ่งตักใส่ถุงตักใส่ถ้วยไปให้เขาไหมนะคะ หรือว่า ซื้ออะไรบ้านมีมะม่วงเยอะเคยไปแบ่งให้เขาไหม5 ลูก4 ลูก3 ลูกอะไรเงี้ยถ้าไม่เคยทำแบบนั้นเลย เพื่อนๆเขาก็จะไม่ได้รู้จักเรา เราก็จะไม่เป็นตัวตนในสายตาเขา ไม่มีตัวตนในสายตาเขา <laughs> ต่อเต่ามาเยอะเหลือเกินนะเพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆก็ทำเหมือนกันในชีวิตประจำวันนะคะ เพื่อนออนไลน์ก็เหมือนเพื่อนในชีวิตประจำวันเขามีหัวจิตหัวใจเขาก็รู้นะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องรอตั้งรับอย่างเดียวนะคะไม่เดี๋ยวคนนั้นยังไม่มาทักทายฉันฉันไม่ทักทายเขาหรอกเขาไม่เคยมาดูช่องฉันเลยฉันไม่ไปดูช่องเขาหรอกอะไรไม่ได้นะคะไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นกัลยาณมิตรเป็น friendly friendship นะคะ แล้วก็เป็นสัมพันธภาพที่ดี ไปดูช่องอื่นพูดคุยทักทายกับเขาก่อนนะคะ เหมือนกันในชีวิตประจำวันนะถ้าเราไม่ทักทายใครก่อนเขาก็ดูเหมือนว่าเราหยิ่งเขาก็จะไม่กล้าที่จะพูดคุยหรือทักทายกับเรานะคะ เพราะฉะนั้นเคล็ดลับของวันนี้ก็คือ ถึงแม้ว่าเราจะมีผู้ติดตามครบ1,000เราก็ต้องไปสร้างสัมพันธภาพกับเพื่อนๆ เพราะว่าเราต้องมีรายได้จากการไลฟ์สด เพราะนั้นคนอื่นเขาจะได้เข้ามาดูในช่องของเรา แล้วก็ให้ของรางวัลกับเรา หรือว่ามีสัมพันธภาพที่ดีในระยะยาวนะคะ มีการพูดคุยทักทายนะคะถึงเขาจะไม่ได้ให้รางวัลอะไรเลย แต่ทุกครั้งที่เราไลฟ์เข้ามาเราก็กดหัวใจกดหัวใจอะไรให้พูดคุยทักทายก็ดีแล้ว ก็คือเรามีเพื่อนนะคะ เป็นเพื่อน แล้วในระยะยาวเผื่อเขาพร้อมหรืออะไรนะคะก็จะเกิดขึ้น ไม่ใช่ว่าทุกคนจะอยู่ในสภาพที่ไม่พร้อมตลอดเวลานะคะถ้าวันหนึ่งที่เขาพร้อมหรือช่องของเขามี ใหญ่ขึ้นนะคะ มีผู้ติดตามมีรายได้เพิ่มขึ้น มันก็เป็นในอนาคต เพราะฉะนั้นแล้วในวันนี้เราต้อง เรียกว่ามีสัมพันธภาพสายสัมพันธ์ connection กับ ทุกช่องนะคะ ไปดูแล้วก็ติดตามเขาด้วยนะคะ อันนี้เคล็ดลับสำหรับวันนี้ค่ะ